สนับสนุนโดย RCS HPI Thailand สยาม TAMIYA ไทยแลนด์ สร้างมุมมองใหม่ๆ สู่มุมมองที่แตกต่างด้วยกล้องโกโปร กลุ่มผลิตภัณฑ์ในเครือทีม RC Pro RJ Pro Shop by Thai Life รถบังคับวิทยุเท็กซัส by CI Hobby
โอเคครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมอยู่กับอีกท่านหนึ่งนะฮะที่เล่นรถ Mini 4WD มานานแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกันฮะตอนนี้ผมอยู่กับ
ชื่อเอ็กซ์ครับผมอยู่ทีมอสูรเขียวครับ
X อสูรเขียวนะฮะหรือที่
ครับผม
ในนามวงการเขาเรียกกันใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ใช่ ในนามวงการเรียกเอ็กซ์อสูรเขียว
เรามาคุยกันต่อ น้องเอ็กซ์เรียกว่าน้องเอ็กซ์กัน
ครับ
น้องเอ็กซ์เล่น Mini 4WD เนี่ยมานานแค่ไหนแล้วฮะ
ที่เล่นของ TAMIYA จริงๆเล่นมาประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก่อนหน้านั้นจะเล่นของอีกค่ายหนึ่งอยู่
อ๋อ
แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเออของ TAMIYA ก็มีเหมือนกันก็ถึงได้เข้ามาเล่น TAMIYA จริงจัง
เพราะว่าเล่น TAMIYA นี่ฟรี
เสียตังค์ <laughs> เยอะด้วยครับ <laughs> ไม่ธรรมดา
มันก็ เหมือนกันนะ
เหมือนกัน
อีกค่ายหนึ่งหรือจะอะไรเนี่ยมันก็เสียตังค์เหมือนกันแต่คือกิจกรรมของ
ใช่ เสียตังค์เหมือนกัน
TAMIYA เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ตอบแทนลูกค้าเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ คือมันดีตรงที่ว่าเขามีทุกเดือน แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็มีกันมานานแล้วด้วย ก็มีจัดแข่งทุกเดือน มีรางให้เล่น มีขายของทุกเดือนอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าแบบว่าเออคนอาจจะไม่บูมมากไม่เยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นพอสมควรเลยฮะเยอะ
เพราะว่าเรามีจัดแข่งทุกเดือนเนาะ
ใช่มีจัดแข่งทุกเดือน แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีอีกสนามหนึงด้วยที่เข้ามาจัดร่วมด้วย ก็กลายเป็นเดือนหนึงมีสองสนามเลยสองครั้งเลยเหมือนกับเดือนมีสองครั้งเลย
อ๋อ ก็เลย มีกิจกรรมเกือบต่อเนื่องเลย
ใช่มันเกิดต่อเนื่องเลย
ทุกอาทิตย์
แล้วก็เสร็จแล้วทำให้ได้เพื่อนใหม่เยอะ เพื่อนใหม่เยอะเรื่อยๆเพราะก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆ มีทีมใหม่เข้ามาเรื่อยๆใช่
หลายๆทีม แข่งกันอยู่เรื่อยๆ
ใช่ของหนูเลยก็ทุกทีมเรียกว่าทีมก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเพื่อนกันหมดเลยอะ มันก็พูดเล่นกันนั่งด้วยกัน enjoy กันตลอดอะไรเงี้ยบางทีก็นัดเจอนอกรอบกินข้าวอะไรอย่างงี้ด้วยกันคุยเรื่องรถด้วยกันตลอด
โอเคได้เลยตอนนี้เรากลับมาย้อนถึงเรื่องของเล่นรถ Mini 4WD เนี่ยมา1 ปี
ครับ
ก่อนหน้านี้มีแบบเล่น hobby อะไรก่อนไหมฮะ
ไม่อะครับ Mini 4WD อย่างเดียวเลย
ล้วนๆเลย
ล้วนๆเลยใช่
โอ้โหแต่ว่าคิดยังไงฮะถึงได้มาเล่น
คือมันเป็น ด้วยความที่ว่าสมัยเด็ก สมัยเด็กเขามีเล่นแล้วก็เสร็จแล้วบอกตรงก็คือยังไม่มีตังค์เล่น <laughs> อัดอั้น
อัดอั้น
พอโตขึ้นได้ทำงานมีเงินซะหน่อยก็เลย เล่นกับมันซะหน่อย
คือมันเริ่มต้นมันก็ไม่แพงมากด้วยนะ
เริ่มต้นไม่แพงครับตอนแรกผมมองก็ TAMIYA ก็สักคันหนึ่งก็พอประมาณ2,000กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยก็พอ
ถือว่าแต่งแล้วอ่ะ2,000 กว่าบาท
ใช่ก็ใช่ก็ถือว่าแต่งแล้วลงแข่งได้แล้ว ไม่อยู่ <laughs> ตอนนี้มีเป็น9 คัน10 คันเนอะและ อะไรอีกตามๆมา อีกเยอะเลย
แต่อันนี้ก็อย่างว่าคือชอบใครชอบมัน
ใช่ชอบใคร
นะฮะแล้วตอนนี้คือว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรมีธุรกิจ แล้วก็แบ่งเวลาตรงนี้เป็นไงบ้างฮะ
ก็จะเป็นสามารถเล่นเนี้ยสามารถจะเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผมจะเล่น อ่าฮะ วันธรรมดาก็ทำงานปกติอะไรเงี้ยก็มีอาจจะมีบางคืนที่อาจจะนัดเจอกับเพื่อนมาลองรถกันอะไรเงี้ยในบางคืนในบางครั้งนั่นเอง
เพราะว่าการที่มาแข่งแต่ละสนามเนี่ย มันไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ต้องมาลอง
ใช่ต้องมาลอง
จ้ำหรือว่าโค้งอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าให้
ใช่ ปรับแต่งรถปรับแต่งเบรกอะไรเงี้ยทุกอย่าง
มันจำเป็นไหมต้องมาซ้อมก่อน
จำเป็นฮะอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นเลย
จำเป็นมากเลย
จำเป็นต้องมาซ้อมก่อนใช่ฮะเพราะว่าสนามแต่ละสนามก็จะแตกต่างกันออกไปความยากง่ายก็จะไม่เหมือนกัน
เพราะว่ามันเกี่ยวไหมฮะว่าอุปกรณ์ตัวนี้เหมาะกับสนามนี้หรืออะไรเงี้ย
ก็มีส่วนครับก็มีส่วน
คือว่าเราเล่นไปเรื่อยๆเราจะรู้แล้วว่าต้องใช้อะไร
ใช่ ใช่ใช่คือพอนี้พอจะเริ่มรู้เรื่องว่าสนามนี้ ใช้เฟืองเท่านี้สนามนี้อ่ะมันยาวขึ้นเราอาจจะให้เฟืองมันยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้รถมันวิ่งได้ยาวขึ้น
อ๋อ มันอยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็เพื่อนๆที่
ใช่
แชร์กัน
เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ข้างๆสนามที่เขามาซ้อมที่เขามาแข่งถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่ต้องการอยากจะเริ่มเล่นถามเขาได้หมดทุกคนทุกคน friendly หมด
อ๋อ อ๋อ
ถามเขาได้เลยพี่ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรเขาสามารถให้คำตอบได้หมด ทุกคน
ไม่
ยกเว้นวันแข่งยกเว้นมันแข่ง <laughs> วันแข่งถามได้แต่ว่าดูนั่นด้วยดูหน้าตาด้วย
คือไม่ใช่ว่าเขาจะซีเรียสหรอกเพราะว่ามันยุ่ง
<laughs> มันยุ่งใช่ใช่เพราะมันแข่งเพราะว่ากรรมการก็จะเร่งกรรมการก็จะเร่งเราเองเราก็ต้องรีบทำรถ
ใช่ไหม อ๋อ
เออ
โอเคก็คือว่าวันนี้เรามาคุยกับน้องเอ็กเนี่ยเพราะว่า เราย้อนกลับไปว่า เมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ได้มีโอกาสไปแข่งขันระดับโลกที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับผมก็ถือว่าได้มีโอกาส
ต้องย้อนไปคุยกันนิดนึงว่า ปีถ้าเกิดบอกว่าเริ่มเล่นมาปีหนึ่งปีที่แล้วแปลว่าเริ่มเล่นแป๊บเดียวเองไปแข่งที่ญี่ปุ่นละ
เออใช่ครับก็ไม่นานมากครับ
อืม
ไม่นานมากก็ได้ไปแข่งผมว่ามันเป็นความฟลุกมากกว่า <laughs> ฟลุกมากกว่าได้เอาไปคือ ก็คือ จะยังไงดีก็เหมือนว่าคือทุกคนทุกท่านก็คือก็เก่งอะมีฝีมือกันอยู่แล้วแต่ว่าก็
อืม
ด้วยความที่ว่าผมฟลุกมากกว่ารถช้าชนะ
อ๋อ ก็อย่างว่าก็คือว่ามันก็ต้อง มาจนถึงจุดนั้นแล้วอ่ะมันก็ต้องมี ดีมั่งแหละแหมโอเค
มีบ้างนิดหน่อย
ไปถึงญี่ปุ่นแล้วอ่ะความรู้สึกให้เอกพูดนิดหนึ่งว่าความรู้สึกที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยเพราะมีการแข่งขันน่ะ
ครับ ครับ
มันเป็นระดับโลกแล้วทุกชาติเนี่ยเขามารวมกันที่ชิซูโอกะ
ใช่ ใช่
แล้ว ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไง
ตื่นเต้นแต่ก็ภูมิใจว่าอย่างน้อยก็ได้เป็นตัวแทนของคนไทย
ได้เป็นตัวแทนคนไทยไปแข่งเพราะว่าที่เราทราบมาเนี่ยก็คือว่าที่หนึ่งที่สองที่สามคนไทยที่สองกับที่สาม
ใช่ ใช่เป็นคนไทยที่สองที่สามใช่
ใช่ไหมฮะเอ็กได้ที่เท่าไหร่ฮะ
ผมได้ที่สาม
ได้ที่สาม
แต่ก็จะมีน้อยคนได้ที่สอง
ได้อีกคนในที่สองแต่คือว่าเราเป็นรองจากประเทศผู้ผลิตก็คือประเทศแม่
ครับ ใช่
แค่คนเดียว
แค่คนเดียวใช่
หนึ่งสองสามประเทศไทยสองคนละ
ใช่
แต่คือปีนี้ ต้องเตรียมตัว
นิดหนึ่งปีนี้นิดหนึ่งปีนี้ก็ หวังอยู่ยังหวังอยู่แต่ว่าก็หลายทีมก็
แต่
แรงแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยู่ด้วย
คือว่าก็ต้องไป เพราะมีการแข่งขันเนี่ย ในเดือนหน้า
ครับใช่ครับ
เพราะว่าจะ เป็นรอบตัดสินละ
ใช่ครับใช่
ก็คือว่าจะไม่ต้องมีการเก็บคะแนนเหมือนที่วันก่อน
ใช่จะไม่มีเก็บคะแนน
ไปแข่ง
ไปแข่งเลย
ในตอนนั้นเลยทีเดียว
ครับ
ก็คือทุกทีมนี่คือหวังไว้เป็นอย่างยิ่ง
ทุกทีมผมว่าทุกทีมหวังหมด
เพราะว่าการแข่งขันของ TAMIYA เนี่ยรายการเนี้ยเราจะเป็นเอเชียคัพแข่งที่บ้านเราบ้านเป็นเจ้าภาพ
อืม
และปีนี้เป็นบ้านเรา
อืม
แล้วสามารถที่จะมีการเตรียมตัวได้เยอะขึ้น
อืมใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งไปฟรี
ถูก <laughs> อันนี้คือ
<laughs> เป็นไงบ้างฮะไปกับ TAMIYA ปีที่แล้วนี่การต้อนรับเป็นไงบ้างฮะ
ไป ดีมากการต้อนรับถือว่าดีมากครับมีรถรับส่งตลอดที่โรงแรมถึงสนามบินที่นู่นที่นี่มีรถรับส่งตลอดถือว่าเขา take care ดีมากแล้วก็พาไปชมพาไปเยี่ยมชมโรงงานอะไรพวกนี้ก็ได้ไปเห็นอะไรแปลกๆหลายตาเยอะมากเลยนะรายละเอียด
เนี่ยนะฮะมันก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรการสิ่งที่ เราชอบในสิ่งที่เล่นในสิ่งที่ชอบอะไปให้มันถึงที่สุดแล้วก็ มันน่าสนุกนะอยากให้เอ็กซ์ฝากนิดนึงฮะว่าปีนี้ จะไปญี่ปุ่นอีกไหม
ปีนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปนะฮะเพราะว่าจากปีที่แล้วก็ถือว่าประทับใจมาก อยากจะไปสักครั้งหนึ่ง แต่ว่า ก็เท่าที่ดูมาเท่าที่จากที่ผ่านๆมาสนามที่แต่ละสนามนี่ก็เพื่อนๆก็โอ้โหเคี่ยวกันขึ้นเยอะเลย ก็ตอนนี้ก็ต้องลองดูครับว่าใครจะ ดวงดีใครจะฝีมือแล้วก็ดวงดีที่สุด
ที่แข่งที่ญี่ปุ่นนี่ มันเราได้ที่สามเนี่ยมันพลาดตรงไหนหรือว่า เขาเก่งกว่าเยอะไหมฮะ
เออ ถ้าพูดตรงๆนะคือสนามที่ญี่ปุ่นกับสนามที่ไทยจะไม่เหมือนกันเลย สนามจะแตกต่างออกไปเลยที่ญี่ปุ่นที่เขาได้ที่หนึ่งต้องยอมรับเพราะว่าเขาเร็วเร็วกว่าไทยเยอะเพราะว่าเขา set up รถ แบบสนามที่ญี่ปุ่นมานานเขาเล่นมานานเนินก็จะสูงแล้วก็เสร็จแล้วก็ทุกอย่างเขาจะสูงหมดอะไทยเราเล่นแต่เดินเตี้ยๆไม่ค่อย ได้สัมผัสตรงนี้มากพอไปนั่นจริงก็ปรับเปลี่ยนกันงงพอสมควรเหมือนกัน
ก็คือต้องมีเวลาปรับตัวเนาะ
แต่ ใช่ใช่ต้องมีเวลาปรับตัวแล้วก็เสร็จแล้วก็เขาให้ซ้อมได้ไม่เยอะด้วยเขาให้ซ้อมได้ไม่เยอะด้วย
ได้เลยก็เดี๋ยวอันนี้คือ ทีมอสูรเขียวนะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะว่า เขาเรียกว่าอะไรในสมาชิกวันนี้มีมากี่ท่านนะฮะ
วันนี้มาน้อยครับติดภารกิจเยอะเหมือนกันมาเพิ่มอีกประมาณสองท่านเท่านั้นเอง
อ๋อได้เลยเดี๋ยวเราไปเชิญเข้ามาคุยด้วยกันดีกว่านะฮะ
เออ ได้เลย
โอเคฮะตอนนี้ก็ได้อยู่กับในทีมอสูรเขียวแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
อันนี้ผมสอบถามชื่ออะไรครับพี่
จากชื่อวัดครับ
พี่วัดนะฮะกับ
ติดครับ
พี่ติ๊กนะฮะโอเคก็คือว่า ต้องถามก่อนเลย มีความรู้สึกไงถึงได้ชอบMini 4WD ครับถามพี่วัดก่อนแล้วกัน
ผมว่ามันท้าทายดี
ท้าทายดี
ท้าทายดีแล้วก็สนุก
พี่วัดเล่นมากี่ปีแล้วอ่ะ
tamiya นี่ปีกว่าแล้วฮะ
ปีกว่าแล้วใช่ไหมฮะ
ปี กว่าครับ
นะฮะแล้วพี่ติ๊ก
20 ปีแล้วครับ
20 ปีเป็นไงฮะ สุดยอดของความเก๋า
อาจารย์ครับ
อาจารย์เลยใช่ไหมฮะ
เล่นตั้งแต่ ราง TAMIYA เข้ามาปีแรกผมก็เล่นแล้ว
อ๋อ20 ปีเนี่ย ต้องแปลว่า ผ่านมาหลายรุ่นคือรถพวกนี้ผ่านมาหลายรุ่นมากเลย
หลายแบบ
หลายแบบ
หลายแบบก็ตั้งแต่รุ่นแรกที่เมืองไทยมีผมก็เริ่มเล่นแล้ว เข้ามาเมืองไทยปีแรกผมก็เล่นแล้ว
จนทุกวันนี้คือว่า แข่งมาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ก็มีหยุดอยู่พักหนึ่ง เมื่อสมัยที่บูมบูมเนี่ยสมัยก่อนนี่จะบูมอยู่สองครั้ง
ครับผม
สองครั้งคือปีแรกๆเลยนี่ TAMIYA เข้ามาแล้วก็จะมีพวก รถไต้หวันอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยช่วงนั้นจะบูมมากเลยสังเกตว่าไปที่ไหนเนี่ยก็มีแต่เด็กเนี่ยถือกล่องเครื่องมือบนรถเมล์หรือที่ไหนต่างจังหวัดนี่จะเห็นกันหมด
แต่คือว่าที่สองท่านคือในหรือในทีมอสูรเขียวเนี่ยคือว่าตอนนี้คือว่า เน้นเป็นรถของ TAMIYA จะเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่าครับ
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็น รถ tamiya มากกว่าเพราะว่า รถ tamiya นี่ มันจะต้องใช้เทคนิคการปรับแต่งสูงกว่า แต่ถ้าอีกประเภทหนึ่งเป็นเขาเรียกว่ารถก้างเขาจะใช้ความเร็วอย่างเดียวอันนั้น
ครับ
เทคนิคอะไรพวกนี้นี่ มันจะไม่ละเอียดอ่อนเหมือนกับทามิยา
ถ้าพูดถึงเทคนิคคือมันมีอะไรมีกระโดดมีอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะที่
มีกระโดดแล้วก็เราจะต้องปรับแต่งเฟืองปรับแต่งคือ
ปรับแต่ง
เราต้องคำนวณ ระยะทดเฟืองอะไรพวกนี้คือ ทุกสิ่งทุกอย่างแหละต้องละเอียดหมด
ทั้งขนาดล้อ ระยะเบรก นะครับขนาดเฟืองขนาดเกียร์
เสน่ห์ของมันคืออะไร
เสน่ห์ของมันก็คือ รถนี่เราปรับแต่ง
ครับ
เรามีโอกาสปรับแต่งใช้ฝีมือของตัวเอง
ตอนขับ
ช่วงที่ทำเท่านั้นเอง
ตอนขับ
คือลองก่อนแข่งไงฮะ
แต่ ช่วงที่ปรับแต่งแล้วก็ลอง
อ๋อ
แล้วเสน่ห์ของมันอยู่ จุดตรงที่ว่าพอช่วงที่แข่งนี่พอปล่อยรถปุ๊บเราไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรมันแล้ว
ให้มันวิ่งของมันเต็มที่
มันจะวิ่งของมันเต็มที่แล้วก็คอยลุ้นมันเต็มที่
ว่าจะหลุดไหม
นะฮะไม่เหมือนกับรถบังคับรถบังคับเรายังบังคับช้าเร็วอะไรพวกนี้ได้แต่อันนี้คือ
อ๋อ
วัดจากฝีมือตอนแรกที่เราทำว่าเข้ากับสนามดีหรือยัง
ครับ
แล้วพอรถวิ่งปุ๊บเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปช่วยอะไรมันแล้ว มันจะวิ่งดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่
ที่เราได้ทำก่อนปล่อยรถ
เพราะว่าเราต้องปรับในเรื่องของถ้าเกิดเป็นผมนะเข้าใจคือหนึ่งเรื่องของโค้ง
ครับ
ให้อยู่ให้ทำความเร็วในโค้งได้ดี ใช่ไหมฮะในเรื่องของจัมป์กระโดดมาแล้วเนี่ย ไม่หลุดราง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่ในการทำเล็กๆน้อยๆนี่คือต้องละเอียดพอสมควรเลย
ใช่ครับ
ความสูงของรถเนี่ยมีผลไหมฮะ
ก็มีครับ
ทุกสิ่งเอาเป็นว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างของตัวรถเนี่ย
ความกว้างความสูงความยาว
มีผลหมดเลยใช่ไหมเอ็ก
หมดเลยครับ
ใช่ครับแม้กระทั่งผมเพิ่งมา ตอนหลังแม้กระทั่งเรื่อง body ที่ใส่เข้าไปในรถอะฮะ body หนัก body เบา body ทรงสูง body ทรงเตี้ยก็มีผลในการทำให้รถหลุดรางหรือในเรื่องการกระโดดในเรื่องความเร็วด้วยกันทั้งนั้นเลยผมเพิ่งมา <laughs> ผมเพิ่งมาเข้าใจอะตอนหลังนี่เอง ว่าพวกนี้มีผลหมด
คือมีผลทุกสิ่งทุกอย่างน้ำหนักหรือว่า CG ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ใช่
มีแม้กระทั่งมีกระทั่งวัด เขาเรียกว่าอะไรนะจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถทั้งหมดเลย ถึงขนาดนั้นเลย
ก็มีครับอย่างกระโดดนี่อย่างสังเกตบางคันนี่เขาจะมีตุ้มถ่วงน้ำหนักอะไรพวกนี้ด้วยบังคับรถจะต้องลงยังไงอะไรพวกนี้พอเวลากระโดดแล้วจะเอาหน้าลงหลังลงหรือว่า ลงทั้งคันหรือว่าอะไรพวกนี้ก็
จะให้ลงเร็ว
แล้วแต่
แค่ไหนยังไงก็เพิ่มน้ำหนักเข้าไป
อย่าให้กระโดดไกลอย่าให้กระโดดใกล้อะไรพวกนี้
อ๋อ แต่ถ้าเกิดเพิ่มน้ำหนักมาก รถก็ช้า อะไรเงี้ยคือทุกสิ่งทุกอย่างต้องพอดี
ใช่ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องพอดีก็วันนี้นะฮะก็คือว่ามาพูดคุยกับทีมอสูรเขียวว่าความชอบเป็นยังไงอันนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วก็ในโอกาสหน้าเราจะมาขยายความมากขึ้นกว่านี้นะฮะอยากให้พี่ทั้ง3คนเนี่ยฝากนิดนึงกับ เยาวชนที่ชื่นชอบนะฮะว่า จะเริ่มเล่นยังไงหรือว่าจะเข้ามาเจอก็ที่สนามแล้วสอบถามได้อะไรยังไง
นั้น เยาวชนก็ต้องเริ่มจากความชอบก่อนนะครับถ้าชอบสนใจก็มาดู แล้วก็มาสอบถามนะครับเริ่มจากง่ายๆไปก่อน นะครับเริ่มจากเล่นง่ายๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะพัฒนาไปเองถ้ามันยังมีความชอบต่อเนื่องมันก็จะพัฒนาไปได้เรื่อยๆครับ ครับ
พี่ปิ๊กนะครับ
ครับก็ส่วนใหญ่แล้วนักแข่งทุกคนนี่ คือ พูดตรงๆว่า นักแข่งทุกคนนี่ส่วนใหญ่เขาจะ ไม่เคยหวงความรู้อะไรพวกนี้เด็กๆก็สามารถเข้ามาถามพี่ๆน้าๆเขาอะไรพวกนี้ได้ เขาก็จะ บอกให้
ได้เลยแล้วเองฝากนิดนึงถึงน้องๆ
ก็น้องๆคนไหนที่สนใจที่ชอบอยากจะเริ่มเข้ามาเล่นก็มาได้เลยครับที่สนามก็จะมีแข่งตลอดทุกเดือนแล้วก็เสร็จแล้วก็ถ้าอยากได้ความรู้สนใจตรงไหนถามพี่ๆที่เขากำลังปรับแต่งที่เขากำลังเล่นรถอยู่ถามได้ทุกคนเลยครับทุกคนอัธยาศัยดีหมด
ยินดีให้คำปรึกษานะฮะเพราะว่าการเล่นพวกนี้หนึ่งเลยฝากทิ้งท้ายหนึ่ง เด็กเล็กๆเนี่ย ได้เรียนรู้ในเรื่องของมิติการซ่อมรถเอง ใช่ไหมฮะในเรื่องของช่างเริ่มต้นเลยจากเริ่มต้นเลยนะฮะแน่นอนต้องมีแล้วก็ เทคนิคการปรับแต่ง
เขาจะมีความละเอียดอ่อนแล้วก็เขาจะมีสมาธิแล้วก็เขาก็จะ
ใช้จินตนาการด้วยใช่ไหมฮะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะฮะ
ใช่ เขาก็จะไม่วอกแวกจะไม่วอกแวกในทางที่ ไม่ดี
โอเคได้เลยฮะในวันนี้ก็เดี๋ยวผมต้องขอขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากแล้วก็ในโอกาสหน้าเนี่ยเราอาจจะมีการมานั่งหรือว่าอาจจะมีการขอเทคนิคเผื่อเพราะว่าจะมีเริ่มมีแฟนคลับแล้วใช่ไหมฮะโอเคในวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะฮะที่ให้ คำปรึกษาและก็ข้อมูลดีๆในเบื้องต้นนะฮะต้องขอบคุณทุกคนมากครับผมสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะกับ ทัศนคตินะฮะแล้วก็วิธีการเล่นก็เป็นกิจกรรมดีๆฮะที่ไม่ เปลืองเงินมากเพราะว่ามันไม่ค่อยแพงคราวหน้าฮะผมอาจจะเอากิจกรรมดีๆของ Mini 4WD มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันลึกกว่านี้เลยเพราะว่ามันมีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าฮะกับช่วง New Box ผมจะแกะกล่องรถอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันพักสักครู่เดียวครับ